หยุด นี่คือการปล้น
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ อยากได้อะไรเนี่ยเอาไปให้หมดเลยนะครับ
อยู่นิ่งๆห้ามขยับ ที่รัก คุณช่วยไปเอามือถือกับกุญแจมอเตอร์ไซค์มันมาหน่อย
ได้เลยค่ะที่รัก เอาโทรศัพท์กุญแจมอเตอร์ไซค์มานี่เลยนะ มองอะไรล่ะ ก็หัวสิ เดี๋ยวไปให้แฟนฉันยิงไส้แตกเลย
ยอมแล้วจ้า ก็แล้วจ้า
นี่คุณเอาไม้มาค้ำไว้ข้างหลังทำไมเนี่ย
อ้าว ที่จี้ข้างหลังผมไม่ใช่ปืน แต่เป็นไม้กวาดเหรอ
คุณบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ย อีโจรสาว กูจะล่าตำรวจมาจับมึงให้รู้ คนนี้เลยครับตำรวจคนนี้เลยครับนี่เลยครับนี่เลยครับเนี่ยไอ้โจรสาวที่มันมาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับยิงมาเลยครับคุณตำรวจยิงมาเลย
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกคุณถูกจับแล้ว ยกมือขึ้นครับ
ฉันยกมือแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
แล้วคนข้างหลังล่ะครับทำไมไม่ยกมือ ผมยิงนะครับ
ยกมือขึ้นสิ เดี๋ยวเขาก็ยิงหรอก
มันไม่ยกมือยิงมาเลยครับตำรวจยิงมาเลย
สายตาของผมมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ คุณชี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ผมจะต้องยิงใครอะครับ
ก็ ไอคนที่นั่งอยู่บนรถได้ไงเนี่ยนะคุณตำรวจยิงมาเลยเนี่ยไอคนเนี้ยเนี่ยที่เป็นนั่งคนเนี้ย
ไหนอะครับ
อ้าวคุณตำรวจแต่ไอโจรอ่ะมันอยู่ทางโน้นนะครับจับผมทำไมอ่ะ
คุณนั่นแหละครับที่เป็นโจร น้องบิวเขาเป็นคนพิการเก็บขวดขาย ผมเห็นเขามาตั้งแต่เด็กแล้วครับ รถคันนั้นอ่ะ ก็เป็นของน้องบิว ไม่ใช่ของคุณครับ
ความจริงปรากฏสักที
คุณคะ ทางข้างหน้ามันอีกไกลกว่าจะมีบ้านคน คุณจะไปไหนคะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
คือว่าแม่ผมไม่สบายอะครับ ผมจะไปหาแม่ที่ทางข้างหน้านี่ครับ
อ๋อ งั้นขึ้นรถฉันมาก่อนค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
แต่ว่า ขาคุณพิการอยู่นะครับ งั้น เอาแบบนี้ไหมครับ เดี๋ยวคุณลงจากรถก่อนแล้ว ผมไปขับรถให้นะครับ
อ๋อ ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว ช่วยนะครับ ขอโทษนะครับ ผมนึกว่า คนขึ้นรถแล้วอะ อ้าว นี่คุณยังไม่ได้ขึ้นรถเหรอ
คุณคะ ขาฉันไม่ดีอ่ะ คุณช่วยให้ฉันขึ้นรถก่อนได้ไหม
ก็ได้ครับ สนุกจริงๆด้วย พิการไม่พอ โง่อีก ขวดน้ำเยอะแยะขนาดเนี้ย เอาไปขายดีกว่าเว้ย
คุณคะ นั่นมันเป็นรถของฉันที่ฉันเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยนะคุณอย่าเอามันไปเลยนะคุณ คุณคะ เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณตำรวจ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ ฉันเป็นพยานให้ได้ จับมันไปเลยค่ะ
โอ๊ยเจ็บเบาๆหน่อยสิครับคุณตำรวจ
อยู่นิ่งๆ แกติดคุกหัวโตแน่ ไป
<laughs>